สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกษมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ The Hero คนเก่งของเราในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของความคิด ผู้ที่คิดต่างและทำต่างจนประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่างทุกวันนี้ค่ะ ที่บอกว่าคิดต่างนะคะ ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกับท่านอื่นค่ะ แต่เป็นการเปรียบเทียบกับตัวท่านเอง ที่เข้ามารู้จักกิฟฟารีนทั้งก่อนและหลังการทำงานค่ะ และเรื่องราวของท่านจะเข้มข้นขนาดไหนนั้น วันนี้คุณกมลอาสว่าง ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise จะมาบอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวท่านเอง ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดวงดาวมากมายประกายอยู่บนท้องฟ้า
กราบเรียนนะครับผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise Grand Paradise และก็สมาชิกใหม่ทุกท่านครับผมนะครับชื่อกมลอาสว่างนะครับภูมิลำเนานะครับเป็นคนต่างจังหวัดจังหวัดพิจิตรครับใครใครมาจากทางแถวโน้นนะครับพิจิตร เอ่อนะครับมีเพื่อนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ แนวคิดในการทำธุรกิจผมนะครับคิดต่างกันใช้เวลาต่างกันชีวิตจึงแตกต่างครับจริงไหมครับ ครับผม คนบางคนนะครับบางส่วนตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ นอนดูทีวีเที่ยวช้อปปิ้งแต่ว่า คนกลุ่มใหญ่ในในในที่นี้นะครับใช้เวลานะครับมา หาความรู้แล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองนะครับประสบผลสำเร็จนะครับขอพลังเสียงตบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งครับ นะครับเราลองดูกันไปว่าชีวิตเรานะครับหลังจากที่เราทำกิฟฟารีนแล้วสำเร็จแล้วจะมีความสุขสบายนะครับอย่างไรนะครับแตกต่างกับคนที่ทำงาน ประจำหรือว่าคนที่ใช้เวลานะครับ ช่วงเวลาเนี้ยใช้เวลานะส่วนตัวนะครับดูหนังฟังเพลงหรือว่าเที่ยวนะครับ อันนี้ นะครับใครเห็นว่าเป็นอะไรฮะ ดวงอาทิตย์นะครับขึ้นหรือลง ขึ้นนะครับบางคนบอกว่าขึ้นบางคนบอกว่าลงก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก นะครับถ้า คนบอกว่าขึ้นตอนนี้ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าแนวคิดเราตรงเนี้ยเป็นบวกแล้วนะครับ นะครับการศึกษานะครับของผมนะครับจบปวส ที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับเป็นคนหลายจังหวัดมากนะครับได้ไล่ไปนะครับเกิดที่พิจิตรนะครับเรียนที่กำแพง นะครับจบ นานพอสมควรนะครับปีสามสองลองเดาดูว่าอายุประมาณสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับ นะครับก็ช่วงนั้นจบเสร็จก็มาทำงานนะครับหางานทำแถวพิจิตรแถวกำแพงนะครับก็ จบมาแล้วจบเทคนิคมาแล้วก็ไม่มีงานทำก็มาหางานโรงงานที่ มันสามารถที่จะหางานได้ก็มาอยู่แถว บางปะกงฉะเชิงเทรานะครับเป็นไงฮะเดินทางอีกแล้วนะครับเดินทางมาอยู่ที่ฉะเชิงเทราทำงานอยู่นะครับระยะหนึ่งนะครับด้วยความเป็นโสดความเป็นหนุ่มก็มีสาวคนนี้นะครับ เอ่อเข้ามาในโรงงาน ก็จีบซะ นะครับเอ่อแล้วก็ ช่วงนั้นก็แต่งงานกันระหว่างที่เราแต่งงานกันนะครับก็ ทำงานไปทำงานมาก็ชีวิตก็ยังยังยังวนเวียนอยู่ในโรงงานเหมือนเดิม นะครับอยากจะมีก้าวหน้าที่ก้าวก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ไปเรียนต่อเสาร์อาทิตย์ นะครับเสาร์อาทิตย์ใช้เวลาสองปี ปรากฏว่าจบออกมานะครับ เอ่อ เขาให้ค่าตอบแทนเท่าไหร่รู้ไหมครับ พันแปด แนะนำอาชีพก่อนครับอาชีพผมนะครับ เป็นพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็นักธุรกิจกิฟฟารีนนะครับปัจจุบันนี้นะครับใครทำงานประจำอยู่บ้างครับ ขอมือหน่อยครับโอ้ยังเยอะนะครับดูนะครับดูว่าผมทำกิฟฟารีนแล้วสำเร็จอย่างไรนะครับใช้เวลายังไงในในทำการทำธุรกิจกิฟฟารีน นะครับสำหรับผู้ที่เปิดโอกาสนะครับในธุรกิจกิฟฟารีนจริงๆนะครับขอพลังเสียงตบมือให้กับคุณอุษาอาสว่างครับอยู่ด้านหลังครับ นะครับ ในช่วงแรกนะครับเขาทำธุรกิจกิฟฟารีนกับ upline คือคุณธงชัยนะครับไม่รู้ว่าไปทำกันแบบไหนนะครับในเดือนแรกนะครับมีค่าคอมมิชชั่น ห้าสิบตังค์ เป็นไงครับรวยไหมครับ แต่ว่าดูต่อไปนะครับ กิฟฟารีนถ้าเกิดว่าคิดได้แค่นี้ก็อยู่แค่นี้นะครับเราต้องคิดอะไรที่มันก้าวไกลยาวไปข้างหน้านะครับ เปิดใจนะครับ มาในทำธุรกิจกิฟฟารีนก็เพราะว่า ช่วงระยะเวลาที่ผมทำงานอยู่นั้นนะครับก็มีนะครับ พอมีเงินเดือนก็มีบัตรเครดิตเข้ามาหลายใบมากนะครับห้าใบหกใบนะครับก็มีความคิดว่าอยากจะเอาเงินในบัตรเครดิตเนี่ย ไปออกนะครับเงินกู้นะครับเพื่อจะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราก็มีนะครับ เริ่มมีลูกแล้วนะครับมีลูกแล้วก็ จะต้องหาเงินเพื่อจะส่งเสียให้กับลูกแต่ว่าเราออกไป ออกเงินไปนั่นน่ะ ถึงเวลานะครับคนที่เอาไปออก ก็ไม่ส่งเงินมา ก็ไม่ส่งเงินให้เรานะครับคนที่ตามทวงหนี้ก็มาตามทวงกับเราใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ตัวไม่ตายหนี้ไม่สูญเป็นแบบนี้จริงๆก็ยังเห็นกันอยู่ปัจจุบันนะครับแต่ว่า เริ่มมีหนี้สินขึ้นมานะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณสักการะจัดประชุมอยู่ที่ชลบุรีนะครับเขาก็บอกว่าไหนคุณอุษานะครับระหว่างนั้นคุณอุษาก็ก็ยังทำกิฟฟารีนอยู่นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับก็มีประชุมมีซื้อของมีอะไรบ้างเล็กน้อยแต่ตัวผมเอง นะครับตัวผมเองก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมนะครับผมชอบ เอ่อชอบกีฬานะครับ เรื่องเตะบอลเรื่องตะกร้อเรื่องอะไรพวกนี้ผมก็ทำทีมหาทงหาทีมนะครับไป นะครับหาทีมไปแข่งกับ กับคนใกล้ๆเคียงนั่นแหละแต่ว่าระหว่างนั้นก็นั่นแหละครับคุณอุษาก็ใช้เวลา ไปทำธุรกิจกับคุณธงชัยระยะหนึ่งแต่ว่าผมเริ่มมีปัญหาแล้วก็คือเอ่อ ช่วงที่เอาเอาเงินไป เอาบัตรไป ไปออกเงินนะ คุณอุษาไม่รู้ พอมาระยะหลังเนี่ยคุณอุษาเริ่มรู้แล้วนะครับรู้ก็มันก็มีปัญหากัน กับมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับถึงขนาด เราจะต้องไปหย่ากันเลยประมาณนั้นหนักครับหนักก็เลย มาอยู่ช่วงหนึ่งคุณสักการะจัดประชุมที่บางพี ก็บอกให้คุณอุษานะครับ พาผมมา แล้วมานั่งคุยกันปรึกษากันจะเอายังไงนะครับก็ได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของกิฟฟารีนจริงๆเลยนะครับ นะครับก็ ท่านก็บอกว่างานกิฟฟารีนไม่ใช่งานอะไรที่ยุ่งยากมากนะครับก็มีนะครับ มันสามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้นะครับคือใช้สินค้านะครับแล้วก็เรียนรู้ต่อเนื่องสาธิตสินค้าเล่าแผนง่ายๆแล้วก็รู้จักติดตามผู้หวังง่ายๆแบบนี้ใครๆก็ทำได้นะครับผมก็เริ่มเริ่มทำแล้วก็เริ่มเปิดใจนะครับเขาบอกว่าการเดินทางนะครับ นับพันไมล์เริ่มจากก้าวแรกผมก็เลย นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้นมาแล้วก็เป้าหมายก็ ก็กำหนดเป้าหมายนะครับ เนี่ยครับกำหนดเข้าเป้าหมายแล้วก็มีผู้ดูแลก็คือคุณสักการะนะครับเริ่มทำงาน โดยมีการวิธีการทำงานก็คือ การวางแผนนะครับวางแผนระยะสั้นระยะยาวนะครับแบบนี้มีการประชุมกันนะครับวางแผนในแต่แต่ละแต่ละช่วงแต่ละช่วง นะครับ ระยะสั้นก็คือนะครับในแต่ละหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับ ผมจะมี รูทีนของผมเลยนะครับคือการทำงานในแต่ละวันเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับคือวันจันทร์นะครับส่งของภาคสนามวันอังคารนะครับโรงแรมอินทราเราจะเห็นผมที่เนี่ยทุกวันอังคารเลยนะครับโดย หลังจากเลิกงานที่โน่นห้าโมงหกโมงเย็นนะครับเราก็จะพาทีมงานเข้ามาเต็มรถเลยครับมาประชุมที่โรงแรมอินทรานะครับ แล้วก็วันพุธนะครับภาคสนาม หัดส่งของส่งของแล้วก็แล้วก็มีวันเสาร์นะครับประชุมบางพีแล้วก็วันวันอาทิตย์นะครับประชุมที่ชลบุรีนะครับเราจะมี งานประจำของเราอยู่แบบนี้ โดยประชุมที่ชลบุรีนะจะประชุมทุกวันนะครับสี่อาทิตย์สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็ แผนระยะยาวนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับยาวไหมครับแผน ยาวนะครับ เอ่อแล้วก็จะบอกไว้เลยในแต่ละปีนะครับเราจะมีโปรแกรมในการทำงานของเราอย่างไรนะครับคือในประมาณเดือนกุมภาเนี่ย เราจะมีงานสัมมนาสองวันหนึ่งคืนคือ Walk Rally นะครับ แล้วก็ ประมาณเดือนมีนานะครับเพื่อจะ จัดประชุมสัมมนานะครับสองวันหนึ่งคืนเพื่อจะเตรียมคนนะครับ มา งานประจำปีนะครับงานปีแล้วก็ ประมาณเดือนหกนะครับจะมีสัมมนานะครับเรื่องของสินค้าที่ศูนย์ชลบุรีนะครับแล้วก็ เดือนแปดนะครับก็จะเรื่องของสินค้าอีกแล้วก็ประมาณ เดือนสิบเอ็ดนะครับเราก็จะมีการประชุมนะครับสัมมนาสองวันหนึ่งคืนโดยลักษณะของการทำงานจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับคือฟิกตายตัวเลย
คุณผู้ชมคะ ปัญหาในการทำธุรกิจในช่วงแรกเริ่ม ที่ทุกคนประสบพบเจอนั่นก็คือการไม่เข้าใจในธุรกิจดีพอค่ะ จึงทำให้การก้าวเดินนั้นเป็นไปอย่างเนิบช้า และเร็วไม่ทันใจเราค่ะ แต่ว่าคุณกมลค่ะจะมีเทคนิคและวิธีการแก้ไขอย่างไรนั้น มาติดตามชมกันต่อในช่วงหน้ากับรายการ The Hero ค่ะ